Hello guys, it's Jovan, and you know what time it is? Disco time! Hang on.
Hello guys, welcome to my my.
Got me falling right
เอาเลยครับก็กราบสวีดัสวันไม่ดีกันอีกเช่นเคยนะครับ อยู่ผมเอง Tree True one Channel และในวันนี้เรามาพูดถึง Amazing สมตามยามยังเลือกแสม part หนึ่งนั่นเองครับ เอาละครับหัวข้อแรกเราก็คือวัตถุประสงค์นั่นเองนะครับ วัตถุประสงค์เราก็คือปลูกต้นแสมในนากุ้งบริเวณชายฝั่งเพื่อลดปัญหาการกัดเซาะบริเวณชายฝั่ง เนื่องจากต้นแสมมีคุณสมบัติก็คือ หนึ่ง ด้านป่าชายเลนและสิ่งมีชีวิต ช่วยยึดหน้าดิน รากเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ เปลือกที่แข็งเหมาะกับการทำยาอุปกรณ์เอ่อไม่ใช่ ยาและสมุนไพรต่างๆ สามารถป้องกันคลื่นลมเสมือนประกันด่านที่หนึ่ง สอง ด้านชาวบ้านและรายได้ เมื่อได้รับบาดเจ็บเราสามารถทำอุปกรณ์จากเนื้อต้นไม้ของแสมทะเลนะครับ เรานำไปปรุงยาแล้วก็แก้ท้องร่วงสมานแผลในปาก แก้พิษจากสัตว์ทะเลทุกชนิด เดี๋ยวผมคิดว่าแผลอีกแล้วนะ แล้วก็ที่สำคัญเราสามารถเอาไปขายได้อีกด้วยนะครับ โดยหัวข้อที่สองเราก็คือสมมติฐาน สมมติฐานของเราก็คือการปลูกต้นแสมในนากุ้งบริเวณชายฝั่งและในป่าชายเลนจะสามารถลดการกัดเซาะชายฝั่งได้อีกด้วย บอกเลยว่าสุดเกเร หัวข้อที่สองจบต่อหัวข้อที่สามนะครับ หัวข้อที่สามก็คือตัวแปรต้น ตัวแปรต้นของผมเอามาจากสมมติฐานก็คือ การปลูกต้นแสมในนากุ้ง บริเวณชายฝั่งและในป่าชายเลนนั่นเองนะครับ ตัวอย่างที่เรารู้กันนะครับว่าประโยชน์ของต้นแสมนั้นผมได้พูดไปในหัวข้อที่แล้วแล้ว และในหัวข้อนี้ผมจะมาสรุปให้ว่าในจิตใจของเด็กคนหนึ่งผมได้คิดว่าเมื่อปลูกต้นแสมในบริเวณชายฝั่งในนากุ้งน่าจะสามารถลดการกัดเซาะในระยะยาว รากที่ยึดดินได้อย่างแน่นหนา น่าจะสามารถสลายกำลังคลื่นได้ และนี่คือภาพที่ผมได้มา เออมันดูไม่เกี่ยวข้องเลยนะ โอเคเดี๋ยวเรามาต่อกันเลย ต่อที่ไหนอะพี่ ต่อตรงนี้แหละผมไม่ได้นั่งรถไฟ และในหัวข้อนี้ก็คือตัวแปรตาม ตัวแปรตามของผมก็คือจำนวนต้นไม้ในป่าชายเลน อันนี้ย่อที่สุดแล้วนะ คือผมไม่อยากพูดต่อ ดูผลจากอะไร ดูผลจากชายฝั่งที่ถูกกัดเซาะที่ยังคงที่และไม่ลดลงจากเดิม วิธีวัดก็คือวัดจากภาพถ่ายดาวเทียมในทุกๆเดือนและในทุกๆปี ตัวอย่างก็เอ่อภาพที่แล้วเหรอ เออก็ได้ และรู้ได้อย่างไรว่าดีกว่าเดิม วิธีการดูก็คือชายฝั่งไม่ถูกกัดเซาะก็คือสภาพชายฝั่งยังคงที่ไม่ลดลง แล้วก็ไม่เสียหายนะครับ โอเคเราต่อกันเลย ขอโทษเรื่องภาพพื้นหลังด้วยนะครับ คือผมหารูปต้นแสมไม่ได้จริงๆ
Oh,
โอเค ต่อไปคือพิสูจน์สมมติฐานของผมก็คือมีเจ็ดวิธีนะ
here we go again.
อย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นกันตรงหน้าเลย ผมจะอ่านให้ฟังนะครับ นั่นคือ หนึ่ง เลือกพื้นที่ที่จะปลูก เป็นพื้นที่ที่มีความใกล้เคียงกัน โดยแบ่งเขตเป็นสองฝั่ง ก็คือฝั่งหนึ่งจะเป็นปลูกต้นแสมอีกฝั่งหนึ่งจะไม่ปลูก แล้วก็วัดระดับพื้นที่ดูสภาพอากาศและความอุดมสมบูรณ์ด้วยนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ สอง เลือกพันธุ์ไม้ต้นแสมก่อนที่จะปลูก เราจะใช้แสมทะเลนะครับ สาม ก็คือวัดสารอาหารในดินแล้วเริ่มปรับสภาพหน้าดิน เพื่อให้ต้นแสมสามารถปลูกได้ สี่ ปลูกต้นแสมในพื้นที่ชายฝั่ง แล้วก็ในป่าชายเลนให้เรียบร้อย ห้า คือดูแลต้นแสมอย่างสม่ำเสมอไม่ให้ตายแล้วก็ไม่ให้ขาดนะครับ หก นะครับก็คือบันทึกผลทดลองจากภาพถ่ายดาวเทียมในทุกๆเดือนอย่างสม่ำเสมอนะครับ เจ็ด ก็คือนำผลการทดลองของตอนที่ยังไม่ปลูกกับตอนที่ปลูกแล้วในเวลาที่ใกล้เคียงมาเปรียบเทียบกันว่าฝั่งไหนกัดเซาะเยอะกว่าและฝั่งไหนที่มีต้นแสมหรือฝั่งที่ไม่มีจะกัดเซาะน้อยกว่ากันนะครับ เอาล่ะหัวข้อนี้คงจะเสร็จแล้ว เดี๋ยวยังมีอีกเหรอ Oh my god โอเค ประโยชน์ที่ผมคาดว่าจะได้รับคือตนเองได้ข้อมูลเพิ่มขึ้นและได้ความรู้หลาย ๆ อย่าง ผู้อื่นก็คือชาวบ้านได้รายได้ ได้ประโยชน์และความรู้ สังคมก็คือสามารถนำไปฟื้นฟูป่าชายเลนให้อาชีพคำแนะนำต่อประโยชน์ชุมชนบ้านขุนสมุทรจีนได้อีกด้วยนะครับ อย่าลืมเอาไปปรับใช้และแนะนำกันด้วยนะครับ เอาละครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่ข้อสุดท้าย ข้อสุดท้ายก็คือจากตัวฉันสู่ผู้ฟังจะพังหรือเปล่าก็ไม่รู้ ตลอดการทำงานมานี้ผมรู้สึกตื่นเต้นสนุก แล้วก็ลุ้นตลอดเวลาว่าการทำงานครั้งนี้มันไม่น่าเบื่อเสมอไป สิ่งที่ผมเห็นในตนเองคือการใช้ลีลาภาษา เพราะว่างานอาจจะไม่สนใจแต่ด้วยลีลาภาษามันอาจจะทำให้น่าสนใจและมีสีสันมากขึ้น สามเมื่อมองจากสายตาคนรอบข้างผมคิดว่าเขาจะมองว่าผมมีความคิดสร้างสรรค์แต่ภาษาบ้านๆนั่นคือเอ้ยไอ้นี่มันเจ๋งดีนี่สี่คือสิ่งที่ผมทำได้ดีก็คือการพูดไม่ว่าจะเป็นการพูดหรือการฟังการเขียน เมื่อมีปัญหาสิ่งที่ผมจะทำก่อนนั่นก็คือมองหาปัญหาที่กำลังจะเผชิญ ต่อไปก็คือแก้ไขปัญหา มันจะทำให้งานชิ้นนี้มีสีสันขึ้นมามากเลยล่ะ โอเคครับ งานนี้ผมก็ได้อัดเป็นเวลานานมากเลยนะครับ ก็คืออัดไปร้อยกว่าเทค แต่ว่าถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ถ้าเห็นข้อบกพร่องก็คอมเมนต์กันด้วย อย่าลืมดูคลิปนี้กันด้วยล่ะ